ครับก็ขอทักทายทุกท่านที่ท่านได้เข้ามารับฟัง คลิปของเราในครั้งนี้ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการแก้กรรม การที่เราเกิดมานั้นก็ย่อมมีกรรมติดตัวกันมาด้วยกันทั้งนั้น คลิปนี้ก็ฟังกันได้ทุกๆราศี เราจะจัดรวมกันไว้ให้ท่านได้รับฟังหรือว่าได้รับรู้กันทุกคน กรรมเก่าแต่ละคนนั้นติดตัวกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเราก็มองไม่เห็น บางคนทำดีก็ไม่ได้ดีบางคนเกิดมาปีเดียวกันเดือนเดียวกันแต่เขาได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีคนรับใช้มีบริวารมากมายแต่บางคนนั้นตกอับอาภัพมากมายชีวิตมีแต่ความวุ่นวายบางท่านทำอะไร ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ดีที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องสัญจรไปที่อื่นบางทีบางครั้งก็ต้องล้มเหลวกับชีวิตต่างๆนานา การแก้กรรมนั้นมีวิธีหลายอย่าง บางท่านทำการบอกเล่ากลางแจ้ง ท่านก็นำโต๊ะเอามาหนึ่งตัวมีของเส้นไหว้ มากมายรวมทั้งหมดนั้นก็มี ทั้งของคาวของหวานอย่างละเก้าอย่าง บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ต้องนำเพิ่มมาก็ได้หรือในช่วงนี้ท่านนำธูปมาสิบหกดอกบอกเล่ากลางแจ้งและเทียนหนึ่งแท่ง ดอกไม้สดหนึ่งกำให้ตัวของท่านนั้นหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จากนั้นก็ให้ท่านกล่าวอัญเชิญเทพพยดาแล้วตั้งนะโมขึ้นสามจบแล้วตั้งใจกล่าวคำขอสมาภัยกับเจ้ากรรมนายเวร ที่เราได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจ ก็ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนั่นโปรดอโหสิกรรมแก่ตัวของเรา จากนั้นก็ให้เรานั้นตรวจน้ำลงไปบนพื้นดิน นั่นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งการแก้กรรม จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นจากหนักก็ให้กลายมาเป็นเบา ท่านก็จะไปหาพระหรือจะไปรดน้ำมนต์อีกก็ได้ ในช่วงนี้ในช่วงต่อไปถ้าหากว่าท่านจะไปนิมนต์พระให้มาสะเดาะเคราะห์ก็ได้หรือแก้กรรมในตัวของท่านก็จะเป็นการดี คำโบราณจึงได้กล่าวหรือว่าได้บ่งบอกไว้ในตำรา ถ้าหากว่าเราจะทำพิธีเกี่ยวกับงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลสมรสหรือว่างานอุปสมบทจะต้องดูฤกษ์ดูยาม กันให้ดีเสียก่อนเพราะว่าในแต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี ถ้าจะจัดงานเกี่ยวกับงานมงคล ก็ควรดูฤกษ์ดูยาม ให้ดี ถ้าหากว่าเราไปเจอวันอุบาทหรือว่าวันโลกาวินาศ ก็จะทำให้ตัวของท่านหรือว่าเราประกอบกิจการอะไรในช่วงต่อไปก็จะไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าหากว่าเราไปทำวันที่ดีก็จะเป็น ดีกับตัวเราหมายถึงว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเรา เราจะไม่ตกอับจะทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าเราไปจัดงานตรงกับวันที่ดีชีวิตของเรานั้นก็ จะเจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรจะมีความสดใสและ มีความ ก้าวหน้าในเดือนนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ดี วันที่ดีจะมีในแต่ละเดือนวันดีและวันไม่ดีก็จะปะปนกัน ถ้าหากว่าท่านจะทำพิธีเกี่ยวกับงานมงคลก็ควรดูให้ดีเสียก่อนไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง ก็ควรดูให้ดีงานบวชก็ควรดูให้ดีให้ตรงกับวันที่เป็นวันธงชัยหรือ วันที่ดีนั่นก็คือวัน ที่ฟูเขาเรียกว่าวันฟู หรือวันที่เรียกว่าดีมากๆย่อมจะมีดีกับตัวของเราวันฟูวันจมก็มีอยู่ในแต่ละเดือนบางทีบางท่านอาจจะไม่เคยสังเกตก็มีสำหรับท่านที่จัดงานเขาจะดูตามตำราของโบราณถ้าจะปลูกบ้านหรือว่ายกเสาเอกเสาโท อีกเช่นเดียวกันก็ต้องดูฤกษ์ดูยามเหมือนตระเหมือนกัน ดูให้ตรงกับวันที่ดี หรือวันธงชัยวันฟู ถ้าไปเจอวันฟูจะเป็นสิริมงคลกับผู้อยู่อาศัย การตั้งศาลพระภูมิอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ต้องดูวันที่ดีเป็นวันที่เป็นมงคลแก่ตัวของเรา วันขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านค้า ถ้าหากว่าตรงกับวันดีก็จะดีแก่ตัวเรา บางท่านนั้น ไม่ดูฤกษ์ไม่ดูยามอันนี้เขาเรียกว่า เป็นฤกษ์โจรบางท่านนั้นก็ไปตรงกับวันดีถ้าหากว่าไปตรงกับวันดีก็หมายถึงว่า จะจะทำมาค้าขึ้นในช่วงของเดือนต่อไปหรือว่าปีต่อไป ทำอะไรก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายก็จะขายดิบขายดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จแก่ตัวของท่าน แต่บางท่านนั้นไปตรงกับวันที่เรียกว่าไม่ดีทำอะไรการดำรงชีวิตก็จะติดขัดหรือว่าจะตกอับ อยู่เสมอ ทำอะไรก็จะไม่เรียบไม่ลื่นเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไร ก็ควรจะใช้ตำรับตำราอ้างอิงเพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวของเราถ้าท่านใด อยากจะรู้ ว่าภายในเดือนของตุลาหรือว่าเดือนพฤศจิกาวันไหนดีวันไหนไม่ดีวันไหนเป็นวันธงชัย วันไหนเป็นวันอุบาทหรือว่าวันไหนเป็นวันโลกาวินาศ รวมถึงวันกระทิงวันก็มีก็ขอให้ท่าน คอมเมนต์มาใต้ท้ายคลิปนี้เราจะตอบเป็นรายบุคคลให้ท่านได้รับรู้กันว่าในเดือนนี้มีวันไหนดีวันไหนที่ไม่ดีวันไหนจะทำการมงคลได้วันไหนที่จะทำมงคลไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เราจะบอกตั้งแต่ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกาว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นวันไหนที่ดีเป็นวันที่ธงชัย การที่เราทำงานตรงกับวันธงชัยอะไรอะไรก็ดีจะมีงานอะไรก็จะเป็นผลดีขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะงานแต่งหรือว่าจะเป็นงานโกนผมไฟตั้งศาลพระภูมิถ้าหากว่าเราทำตรงกับวันดีก็จะดีกับตัวของเราถ้าหากว่าเราทำในวันที่ไม่ดีหรือว่าเราไม่ได้ดูเราไปตรงกับวันโลกาวินาศหรือว่าวันอุบาทอันนี้ก็จะทำให้ตัวของเรานั่นไม่เจริญรุ่งเรืองบางทีบางท่านนั่นเองเอะใจว่าเอ๊ะ เขาทำอยู่กับ เขาทำแบบเราเราทำแบบเขาทำไมไม่เหมือนกันแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้เพราะว่าดวงชะตาและอีกอย่างหนึ่งเราไปตรงวันไม่ดีมันก็ไม่ดีถ้าหากว่าไปตรงวันที่ดีเราก็ดีไปในเรื่องการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราออกจากบ้านเคหสถานไปทำงานในช่วงที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะดีจะมีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองจะทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นมีคนนิยมยกย่องและมีคนให้เกียรติตัวเราแต่ถ้าหากว่าเราไปพลาดพลั้งหรือว่าเราไม่รู้ เราออกในยามที่ไม่ดีวันนั้นก็จะรู้สึกว่าสะดุด งานที่เราทำก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองติดขัดอยู่เสมอมีอุปสรรคเข้ามาจะทำให้ตัวเรานั้นหงุดหงิดได้บางทีบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร แต่อันที่จริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเราที่เราออกไปในยามที่ไม่ดีจึงได้เกิดอุปสรรคต่างๆนานาชีวิตของคนเรานั้นเกิดมาก็ย่อมจะไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงไม่ดีขึ้นอยู่กับโชค และวาสนา ที่บุญนำพาที่เราเคยสร้างหรือว่าเราเคยได้ก่อเขาไว้เวรกรรมอีกเช่นเดียวกันเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไว้บ้างเขาอาจจะมาเกาะเราหรือว่ามาติดตัวเรามาทำให้ตัวเรานั้นต้องมีความเป็นไปได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีเวลาว่างให้เราทำบุญทำทานจะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ตัวเรานั้นมีดวงที่เรียกว่าแข็งแกร่งเกิดขึ้นเพราะว่าเราได้ไปทำบุญต่อยอดหรือว่าเราทำบุญสร้างสรรค์ให้ชีวิตของเรานั้นได้ไปพบกับพระนิพพานหรือว่าให้ไปพบกับความเจริญรุ่งเรืองเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงต่อไปก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันทุกราศีถ้าหากว่าเราทำดีหรือว่าเราไปแก้กรรมตามที่บอกไว้ในเบื้องต้นนั้นเราทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นจากหนักกลับกลายมาเป็นเบาทุกสิ่งทุกอย่างจะหยิบยกออกจากในตัวของเราไปได้ สิ่งที่ดีจะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวของเราการดำรงชีวิตนั้นก็ถือว่าเราจะหากินได้คล่องและจะมีความโปร่งใส ในเรื่องของการเงินการงานเราก็จะคล่องตัวอีกมากมายจะมีบริวารมีคนรับใช้ในช่วงต่อไปก็ถือว่าดวงชะตาของเราถ้าหากว่าเราแก้กรรมแล้วก็จะเบาบางลงไปได้ในช่วงนี้ถือว่าการทำดีจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของเราและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็จะพลอยดีไปด้วยเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราถ้าหากว่าท่าน ฟังแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เรามีดีเราก็มาบอกกันถ้าหากว่าท่านเห็นดีด้วยก็ให้ท่านเอาไปปฏิบัติแต่ถ้าหากว่ายังไม่เห็นดีก็ให้ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังก็ถึงได้บอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี